สวัสดีครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่ที่กำลังเล็งตลาดหุ้นอเมริกาอยู่เนี่ย น่าจะเคยเจอปัญหาโลกแตกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือพออยากจะลงทุนในดัชนีดัง ๆ อย่าง S&P 500 หรือ NASDAQ 100 แล้ว จะเลือก ETF ตัวไหนดี วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน รับรองว่าเคลียร์แน่นอนครับ ใช่เลยครับ ปัญหานี้เรียกว่าเป็นคำถามยอดฮิตเลย พอจะเริ่มลงทุนปุ๊บ โอ้โห ตัวย่ออะไรเต็มไปหมดเลย ทั้ง SPY VOO IVV หรือจะเป็น QQQ QQQM ไม่ต้องงงครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะดูกันไปทีละตัวเลยว่า แต่ละตัวคืออะไร แล้วเหมาะกับใครกันแน่ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับผู้เล่น 2 ทีมหลักกันก่อนดีกว่าครับ ทีมแรกเนี่ยก็คือทีม S&P 500 ซึ่งเปรียบเหมือนการลงทุนในภาพรวมของเศรษฐกิจอเมริกาเลย เพราะเขารวบรวมบริษัทที่ใหญ่ที่สุดถึง 500 บริษัทมาไว้ด้วยกัน ส่วนอีกทีมหนึ่งก็คือ NASDAQ 100 ครับ ทีมนี้จะเน้นไปที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและนวัตกรรมเป็นพิเศษ หรือจะเรียกว่าเป็นทีมรวมดาวเด่นสายเช็คก็ได้ครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ทีมแรกกันเลย ทีม S&P 500 นี่แหละครับ ซึ่งก็จะมีผู้เล่นตัวหลักๆ ที่คนนิยมกันมากๆ อยู่ 3 ตัวด้วยกัน นั่นก็คือ SPY VOO แล้วก็ IVV ครับ ต้องบอกว่าทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยเขาลงทุนตามดัชนี S&P 500 เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ แต่ว่ามันก็มีจุดเล็กๆ น้อยๆ ที่แตกต่างกัน และสำคัญมากๆ ด้วยครับ อ่ะ ลองมาดูตารางนี้กันนะครับ จะเห็นข้อมูลสำคัญของทั้ง 3 ตัวเลย ผู้จัดการกองทุนก็คนละเจ้ากันไป แต่จุดที่อยากให้โฟกัสกันเป็นพิเศษเลยนะ คือช่องขวาสุดครับ ค่าธรรมเนียมหรือ expense ratio นี่แหละครับ ตัวแปรสำคัญที่เราจะไปเจาะลึกกันต่อจากนี้ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ SPY หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเป็นพี่ใหญ่ของวงการ ETF เลยก็ว่าได้ เพราะเป็น ETF ตัวแรกสุดเลยที่อิงกับดัชนี S&P 500 จุดแข็งที่สุดของเขาเลยนะ คือสภาพคล่องที่สูงมาก พูดง่ายๆก็คือ ซื้อง่ายขายคล่องสุดๆ นั่นเองครับทำให้มันเหมาะมากๆสำหรับนักลงทุนสายเทรดระยะสั้น หรือคนที่ซื้อๆขายๆบ่อยๆ ถัดมาเลยครับ VOO จากค่าย Vanguard ตัวนี้ได้ฉายาไปเลยว่าเป็นแชมป์สายประหยัด เหตุผลก็เพราะว่าเขามีจุดเด่นที่ค่าธรรมเนียมที่ต่ำมากๆๆๆแค่ 0.03%ต่อปีเท่านั้นเองครับ ซึ่งนี่ก็ทำให้ VOO กลายเป็นขวัญใจของนักลงทุนระยะยาวสาย buy and hold หรือสายซื้อแล้วถือนั่นเอง เพราะต้นทุนต่ำที่สุด และตัวสุดท้ายในทีม S&P 500 ก็คือ IVV ของค่าย BlackRock ครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแชมป์สายประหยัดเหมือนกัน เพราะว่าเขามีค่าธรรมเนียมที่ 0.03%เท่ากับ VOO เป๊ะๆเลย ทำให้ IVV เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมากๆ สำหรับนักลงทุนระยะยาวที่มองหาการลงทุนต้นทุนต่ำครับ เอาละครับ จบจากทีมตลาดรวมไปแล้ว ทีนี้เราย้ายฝั่งมาดูทีมรวมดาวสายเทคกันบ้าง กับ ETF ที่อิงดัชนี NASDAQ 100 ซึ่งก็จะมีคู่หูดูโอที่น่าสนใจมาก ๆ เลย นั่นก็คือ QQQ และ QQM ครับสองตัวนี้มาจากผู้จัดการกองทุนเดียวกันเลยนะ คือ Invesco แต่กลับมีความแตกต่างที่ชัดเจนมากครับ พอดูในตารางเปรียบเทียบปุ๊บ จะเห็นจุดที่แตกต่างกันแบบชัดๆ เลยนะครับ แม้ว่าจะมาจากบ้านเดียวกันแท้ๆ ลงทุนในหุ้นกลุ่มเดียวกันเป๊ะๆ แต่ค่าธรรมเนียมของ QQQ กับ QQQM เนี่ยไม่เท่ากันครับ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความแตกต่างทั้งหมดเลย มาดูกันที่ QQQ ก่อนเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนรุ่นพี่ที่เปิดตัวมาก่อนนานแล้ว มีสภาพคล่องที่สูงมากๆ ปริมาณการซื้อขายในแต่ละวันนี้มหาศาลเลยครับทำให้มันเป็นที่นิยมสุดๆ ในหมู่นักเทรดระยะสั้น แล้วก็นักลงทุนสถาบันที่ต้องการซื้อขายเร็วๆ ในปริมาณมากๆ ในขณะที่ QQQM เนี่ยเขาเป็นเหมือนรุ่นน้องที่ออกมาทีหลัง ซึ่งเป้าหมายของเขาชัดเจนมากครับ คือทำออกมาเพื่อนักลงทุนระยะยาวโดยเฉพาะ ด้วยการลดค่าธรรมเนียมให้ถูกกว่า QQQ นั่นเองครับ ดังนั้นถ้าใครที่อยากลงทุนในหุ้นเทคแบบยาวๆ ตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆเลย โอเคครับ เราพูดคำว่าค่าธรรมเนียมกันมาหลายรอบแล้ว เพราะว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากๆจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักลงทุนมือใหม่ แล้วก็นักลงทุนระยะยาว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมไอ้ความแตกต่างที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยเนี่ย มันถึงสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้ อ่ะ ดูตัวเลขนี้สิครับ 0.0645%นี่คือส่วนต่างของค่าธรรมเนียมต่อปีระหว่าง SPY กับ VOO นะครับ ดูเผินๆแล้ว โห น้อยมากเลยใช่ไหมครับ แค่ 0.06%กว่าๆเอง มันจะไปต่างกันสักแค่ไหนกันเชียว แต่เชื่อไหมครับว่าในโลกของการลงทุนระยะยาวเนี่ย ไอความแตกต่างที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยนี่แหละครับพอเวลาผ่านไป 10 ปี 20 ปี มันสามารถทบต้นจนกลายเป็นเงินก้อนที่ต่างกันมหาศาลได้เลยนะครับ เพราะค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่า ก็หมายความว่ามีเงินของเราเหลือไปลงทุนต่อยอดได้มากขึ้นในทุกๆ ปีนั่นเอง ถ้าจะให้สรุปง่ายๆเลยนะ expense ratio ก็คือค่าใช้จ่ายรายปีที่เราต้องจ่ายให้กองทุน เพื่อเป็นค่าบริหารจัดการ คิดง่ายๆครับ ยิ่งจ่ายน้อยก็ยิ่งมีเงินของเราเหลือไปเติบโตต่อได้มากขึ้น ดังนั้นการเลือกกองทุนที่ค่าธรรมเนียมต่ำจึงสำคัญมากๆ เอาละครับ พอเรารู้จักผู้เล่นแต่ละตัว รู้จักความสำคัญของค่าธรรมเนียม แล้วก็มาถึงคำถามสำคัญที่สุด นั่นก็คือ แล้วเราจะเลือก ETF ตัวไหนดีล่ะ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายนี้เราจะมาสรุปให้ตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้นครับ ก่อนจะไปถึงบทสรุปจริง ๆ นะครับ ขอพาไปดูอีกหนึ่งตัวชี้วัดที่น่าสนใจมาก ๆ นั่นก็คือ AUM หรือ Assets Under Management ครับ พูดง่าย ๆ เลย มันก็คือขนาดของกองทุนนั่นแหละครับ ถ้ากองทุนไหนมี AUM สูง ๆ ก็แปลว่าได้รับความนิยมและความไว้วางใจจากนักลงทุนทั่วโลกนั่นเอง แล้วพอมองที่กราฟนี้นะครับ โอ้โห ชัดเลย SPY ยังคงเป็นพี่ใหญ่ที่ครองตลาดอยู่จริง ๆ ด้วยขนาดกองทุนหรือ AUM ที่สูงที่สุดในกลุ่ม S&P 500 ตามมาติด ๆ ด้วย VOO และ IVV ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงความนิยมและความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั่วโลกได้เป็นอย่างดีเลยครับ และนี่คือบทสรุปสุดท้ายที่น่าจะช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ลองถามตัวเองดูว่าสไตล์การลงทุนของเราเป็นแบบไหน ถ้าเป็นสายเทรดระยะสั้น ต้องการสภาพคล่องสูงๆ ซื้อขายได้รวดเร็ว ตัวเลือกที่เหมาะก็คือ SPY และ QQQ แต่ถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวที่เน้นการซื้อแล้วถือไปเรื่อยๆ และให้ความสำคัญกับค่าธรรมเนียมที่ต่ำที่สุด คำตอบที่ใช่เลยก็คือ VOO IVV และ QQQM ครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของการเปรียบเทียบ ETF ยอดฮิตทั้ง 5 ตัวนะครับ หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น และตัดสินใจเลือกได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้เมื่อรู้จักผู้เล่นทุกคนบนกระดานแล้วคำถามสุดท้ายก็คือ